เรารอดไหม
พี่รอดมาตอนนี้
อ่ะ
เรามาอยู่ด้วยกัน
คำถามแรก คำถามแรกรู้สึกยังไงบ้างจากผู้ใช้จริงสู่การเป็นพรีเซนเตอร์ต้องใช้จริง
ครับ
รู้สึกยังไงที่จากที่เราเคยใช้แล้วมาได้เป็นพรีเซนเตอร์
원래 AIS 유저로만 하셨는데 이제 프레젠터까지 되시니까 느낌이 어떠세요?
อ่า รู้สึกนิดหน่อยแปลกครับไม่เคยคิดเราจะเป็นพรีเซนเตอร์ AIS 5G ได้ครับ
อืมอืม
คิดเหมือนกันครับไม่เคยคิด เป็น ใหญ่ๆพรีเซนเตอร์แบบนี้ครับ
เออ
แต่
รู้สึกดีมากครับ
แต่เรามีความสุขมากครับขอบคุณครับ
อ่าแสดงว่าหลังจากนี้พี่จองไม่ต้องพกเงินสดแล้ว
이후에는 현금을 들고 안 하셔도 되겠네요.
อ๋อ ลุง แค่นิดหน่อยได้ครับแค่นิดหน่อย
อ่า
ลงลง
อ่าอ่า
อ๋อลุง
ไม่ต้องพกเยอะๆแล้ว
ครับนิดหน่อย
많이 안
มันสะดวกสบายในการใช้งานนี่มากสำหรับการ
ครับ
AIS 5G
อ๋อใช่ครับ
ใช่
สะดวกกว่าครับ
อ่าจริงๆพกเยอะๆไม่มีความกังวลไหมครับ
ไม่เยอะแบบนี้ครับ
많 이 가져 가시 면
แต่ว่าแบงค์พัน
근데
แบงค์ค่ะ
짜리 막 갖고 계시네 요?
แบงค์สีเทา
แบงค์พัน
เป็นสีเทาเป็น
너무 많이 가져 가시는
เป็นผ่าน
อ่า
ครับอาจจะต้องเอาไปมันสุดนิดหน่อยได้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
ช่วงนี้นิดหน่อยได้ครับ
อ๋อ
ไม่หนักครับ
อ๋อ
ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วการเลือกสถานที่ไปท่องเที่ยวเราจะเลือกยังไงฮะ
지금 장마에 들어가고 있는데 혹시 이제부터 여행지를 선택할 때 어떤 기준이나 조심할 점 있을지?
ก็ ปกติเวลาฤดูฝนเพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ผม ไม่ค่อยเกี่ยวกับ อากาศฝนตกแบบนี้ครับถ้าอยาก
อ่า
อืม
ไปถ้าฝนตกก็เย็นสบายดีครับ
อืมแต่ถ้าฝนตกต้องเจอทาก
อ่า
근데 비 오면 탑이 나 오겠죠.
อ่า แต่เป็นเพื่อนกันแล้วครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
และพึ่งอ่ะ
อ่า
พึ่งบี
อาจจะปีนี้เป็นเพื่อนกันได้ครับ
เป็นเพื่อนกันพี่จองก็เป็นเพื่อนกับทากแล้วเหรอ
อ๋อ
그럼 희정도 탁이랑 친구가 되시나요?
อ๋อผมเพื่อนกันไม่ได้ครับ
ว่า
เท่าที่ไปเที่ยวมาเจออะไรกลัวที่สุด
ตัว
그럼 여행하시면서 가장 무서운 건 어떤가요?
กลัวอะไร กลัวอะไร
กลัวอะไรกลัวอะไรมาก
หรืออะไรเป็นอุปสรรค
아니면 뭐 좀 불편하거나 어려운 점?
อ๋อ
แมลงแมลง
แมลง
แต่ ช่วงนี้จริงๆไปที่ไหนก็มีคนช่วยเยอะๆไม่ห่วงเลยครับแต่ เออ อาจจะ ห่วงที่เข้ามาเลย
โอ้บางที่ที่เข้าไม่ได้
อ๋อ บางครั้ง
อ่ะ
ความรู้สึกตอนโดนทากกัดเป็นยังไงบ้าง
พวก
그럼 탁 물렸을 때 아팠나요?
เจ็บไหมคะพี่จอง
어땠어요?
ไม่เจ็บอ๋อ
ไม่เจ็บ แต่รู้สึกแปลกมากค่ะ
ถ้า
เออ
เวลาถ้ากัดเยอะๆกินเลือดเยอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดูไม่รู้ครับไม่เจ็บมากแต่เวลามองเร็วรู้สึกแปลกเร็วคิดแบบนี้ครับ ดีที่สุดว่าเวลาเดินป่า ไม่ดูแค่ดูตรงๆหรือไม่ดูทักดีกว่าครับ ไม่เจ็บครับ
อย่างทุกวันนี้เวลาไปเที่ยวเลือกสถานที่ท่องเที่ยวยังไงบ้าง
그럼 요즘은 여행 가실 때마다 뭐 어떤 기준으로 선택하시나요, 여행지를?
อ๋อ
ไม่เคยไปอาจารย์
จังหวัดที่ไม่เคยไปเลย ถ้าไปภูเขาเยอะๆคิดถึงทะเลนะเร็วไปทะเล อยากไปก็เดี๋ยวอยากคิดถึงอุยานอะไร
เออ
แบบนี้ครับ
ตอนนี้ไม่หลงทางแล้วใช่ไหมคะ
길을 안 잃으신 거죠?
ครับช่วงนี้ไม่ค่อยลงครับ
ไม่เคยหลงก็คือใช้เน็ต
ครับ
ใช่ค่ะ เล่นเล็กมากค่ะ
การหาข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะไปที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราหา reference จากไหนยังไง
그럼 여행지를 선택을 하고 뭐 리서치나 뭐 선택할 때 뭘로 하시세요?
ปกติ นานๆที่เร็วประมาณ6เดือนก่อนผม search ในอินเทอร์เน็ตครับแนะนำที่นี่ที่นี่แบบนี้แต่ ช่วงนี้เวลามี plan ใช่ไหมครับแต่เวลาถึงจังหวัดนี้ ทำอะไรก็เป็น plan ไม่ได้ครับแล้วช่วงนี้ไม่คิดเยอะอยากไปทะเลไหมที่ไหน ประมาณตรงนี้โอเคป่ะแล้วถึงก่อนแล้วคิดที่ครับไปไหนก็ดีกินข้าวไหมกินข้าวที่ไหนถ้าเป็นนานครับ
อย่างตอนนี้คนรู้จักน้องขึ้นเวลาไปมันลำบากขึ้นไหมคะการทำงานอะไร
요즘 미국에서 많이 유명해지셨 기 때문에 혹시 일하러 가시거나 유튜브를 찍으러 가실 때 불편한 적 있어요?
ไม่มีค่ะเร็ว ซึ่งครับทุกคนเร็วขอบคุณที่ยินดีเรา ทั่วไทยครับขอบคุณมากครับ
อ่ะทำถามคำถามสุดท้ายว่าจะทำ YouTube ไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
เพราะหลายคนกลัวว่าเราจะหยุดทำกลาง
จะหยุดทำ
를 하 실까요?
คัน
사람들이 유튜브를 그만하실까봐 두려워가지고
อ๋อ
ยังไม่มี plan
ค่ะ
ไม่มีแผน
ไปเรื่อยๆ
อะยังไง
ค่ะยังไม่ค่อยคิด
นี่จะหยุด
จบ YouTube ครับ
อ่ะมีตั้งเป้าไหมว่าอยากได้สักกี่ EP
สักกี่นาที
ทำสักกี่ EP
สักกี่ตอน
พัน EP
몇 개 정도 나와야 되는지 혹시 제한이 있 나요?
อ๋อไม่ค่อยมีครับ
อ่า
ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
계속 하시는 걸로.
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
แฟน
นานๆครับ
นานๆแฟนคลับสบายใจได้
팬 분들이 안전하고 보고 계셔도 될 것 같아요.
อ่าครับ อ่าใช่ครับขอบคุณ
ค่ะ
ที่ดูคลิปเราเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
อ่ะพี่จองขอบคุณแฟนคลับ
อ่า
เราจะสู้ๆอีกอีกค่ะเราจะให้สนุกสวยให้ดู
อ่า
ครับ
แล้วมี AIS 5G ด้วย
โอ้โห เป็น3 ปีแล้วมั้ง
ขายของเก่งมากขายของ
พี่จองกับ
สุดท้ายนะขายของเก่งมาก
เก่ง ขายของเก่งมาก
พี่จองกับคัลแลนมีโอกาสกลับไปประเทศเกาหลีบ้างไหมฮะกลับไปบ้านที่เกาหลีบ้างไหม
บ้านเกาหลี
บ้านเกาหลี
พ่อแม่อยู่ที่เกาหลี
มีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้างไหมฮะช่วงนี้ตั้งแต่ว่า
เร็วครับ
Visiting for เกาหลี Back to visiting Korea South Korea
Back to visit your home at Korea.
อ๋อ last สุดท้ายเหรอครับ
พี่ขา
last
ล่าสุด recent ล่าสุด
ล่าสุด
ประมาณผมว่าอาจจะ6 เดือนที่แล้ว
โอ
อ๋อ้เดือนที่แล้ว
ครับ
ประมาณ2 ปีครึ่ง
คันเล่น2 ปีครึ่ง
สองปี ไม่เคยกลับ
ที่ว่าจะพาครอบครัวมาเที่ยวด้วยไหมคะ
มาเที่ยวด้วยไหมฮะ
พ่อแม่บอกว่าปีนี้ อยากอยู่เชียงใหม่1 เดือน
อ่า
แต่ถ้าผมมีโอกาสจะดูแลครอบครัว
บอกช่วยเด็กด้วย
โอ้โห
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์กับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ
อ๋อ
มีเพลงเขาแต่งให้หรือยัง
ถ่ายรูปก่อนค่ะ